เราสามารถสแกนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ระบายสีนะคะ มันก็จะขึ้นภาพแบบเปล่าๆนี้นะคะ แต่ถ้าจะให้อยากให้น้องเสือนะคะ มีสีสันนะคะ โดยที่เรายังไม่ระบายนะคะ ก็จะกดตรงสีเยอะๆตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็กดตรงสีตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นน้องเสือที่มีสีแล้วนะคะ แล้วถ้าอยากให้กดเล่นเครื่องเล่นเล่นดนตรีก็ได้เลยนะคะ แต่เครื่องดนตรีนี้ก็จะเห็นเป็นสีนี้นะคะ เพราะไม่ได้ระบายสีค่ะ แต่ถ้าให้เด็กๆนะคะ ได้ระบายสีนะคะ ก็จะเป็นสีตามที่เด็กๆระบายเลยค่ะ นี่แล้วก็ลองกดกดตรงรถนะคะ ก็รถก็จะ อ่า นี่มี มีรถน้ำด้วยนะคะ ก็เป็นรถดับเพลิงนะคะ นี่ก็จะมีสีอย่างนี้นะคะ ถ้าให้เด็กๆระบายสีตามที่เด็กๆชอบนะคะ ก็จะเป็นสีออกมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีสุนัขด้วยค่ะ นี่สุนัขตัวนี้นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ชอบมากเลย ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่รูปน้องเสือนะคะ มีรูปอื่นอีกมากมายเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รูปนี้นะคะ ลองระบายสีดูนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ตามที่เราระบายไว้เลยค่ะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่ฟักเป็นตัวนกได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้น้องเดินยังไงก็ได้นะ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ ดูดิ นี่ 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 น่ารักมากเลย นี่ค่ะ มีรูปอื่นนะคะ รูปนี้ก็รูปนี้ก็ฟรีนะคะ ก็จะต้องกดดาวน์โหลดแบบนี้นะคะ นี่ รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาเป็นน้อง อ่า เป็นน้องเตะบอลนะคะ ก็ยังไม่มีสี ก็จะให้เราระบายสีได้ค่ะ นี่ก็สามารถที่จะให้น้องเตะบอลได้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าก็จะเห็นแบบไม่มีสีนะคะ นี่สามารถกดตรงนี้ได้ อย่างนี้ก็จะเห็นหน้าน้องแกะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ก็เราก็จะสามารถเรียนรู้วัฏจักรผีเสื้อได้นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่มีตั้งแต่เป็นดักแด้ตัวน้อนหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อ่า จะเป็น นี่ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่เป็นตัวหนอนอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นดักแด้อยู่ตรงนี้ แล้วก็พอเป็นดักแด้เสร็จก็เป็นผีเสื้อได้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็คลิก คลิกตรงน้องผีเสื้อนะคะ อ่า ก็จะกลับไปจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า ตัวเล็กๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ ยังมีรูปนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ลองสแกนดู นี่ก็จะเป็นแบบขึ้นเป็นสีแบบนี้ ขึ้นเป็นเหมือนแบบอยู่ในโหลแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราระบายสีนะคะ มันก็จะสวยกว่านี้ ให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็ตัวอย่างที่แบบเปล่าๆนะคะ อ่า ก็จะเป็นจิตรกรน้องหมานะคะ วาดภาพ เราสามารถให้น้องวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ขึ้นมาแบบนี้เราสามารถใส่รูปของเราลงไปได้นะคะ นี่ ใส่อย่างนี้ แบบนี้ค่ะ น้องก็จะวาดออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ อ่า แล้วเราก็นะคะ ก็สามารถเพิ่มรูปตัวเองลงไปได้ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างให้นะคะ รูปนี้ นี่ก็จะให้น้องวาดรูปเราได้นะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ แบบน่ารักดีนะคะ สามารถเลือกรูปได้ต่างๆเลยค่ะ